มองลิบลิ่วแถวทิวพนา ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่จ้ะสวัสดีจ้าพี่น้องสบายดีจ้า อีกหนึ่งวันที่ว่าไอดาแวะอานาสิพาเที่ยวเนาะจ้ะแถวนี้มีน้ำตกงามงามจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้า บรรยากาศชนบทที่แบบว่าอ่าอากาศสดชื่น โอ้ย เดินแล้วมีแฮงพี่น้องออกซิเจน แบบอืม เป็นภูเนาะจ้ะเป็นภูอันนี้ก็แม่น้ำลำธารโอ้ย สดชื่นพี่น้อง มาเดินกินอากาศม่วนจ้ะเฮาก็มาสิใกล้จะถึงสถานที่น้ำตกแล้วจ้ะ จอดรถไว้ประมาณห้าร้อยเมตร แล้วก็เดินเข้ามาจ้ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเฮาสิมาปิกนิกอยู่นี่ <laughs> โอ้ย ปิกนิกจั่งใดน้อหนาวบ่หนาว บ้านเมืองเก่าแก่ตั้งแต่โบร่ำโบราณจ้ะ ประมาณนี้นะคะ พระเอกเตรียมพร้อม อีกตึกหนึ่งยาวๆน่ะ เป็นน่ะน่ะห้องเช่า เป็นนั่นโรงแรมจ้ะ ดาไปส่องมาเบิ่งแล้ว อ่าก็มีคนเช่าอยู่จ้ะ เป็นน้ำตกธรรมชาติเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้น้ำตกลงมาแต่ภูคือเราสังเกตวังที่เดินผ่านมาน่ะภูก็สูงสูง ขับรถลงมาน่ะก็อันตรายนิดนึงเด้อพี่น้อง เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมันจะเป็นทางทางลอดภูน่ะจ้ะ แต่ว่าทางนั้นสะดวกลาดยางหมดทุกเส้นทางก็สิมีตากล้องมืออาชีพ ที่เพิ่นมาถ่ายแบบเป็นโปสเตอร์ หรือว่าอ่าเอาไปโฆษณาหยังก็แล้วแต่จ้ะ อากาศเย็นเป็นพิเศษมื้อนี้พี่น้อง อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าอันน่ะ ตอนนี้มันยังเป็นช่วงอันตอนเช้าๆอยู่ ยังบ่ทันถึงเที่ยงพี่น้อง อากาศก็เลยหนาวแหน่นิดนึง ถ้าเฮามาหน้าร้อนนี่ก็สิเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง ก็สิมีใบไม้เขียวชอุ่ม แต่ว่าน้ำก็อาจจะน้อยกว่านี้นิดนึงนะจ๊ะ เบิ่งพระเอกแอคชั่น นางเอกก็ถ่ายรูปพี่น้อง อ่า น้ำเย็นเย็นแม่นบ่ น้ำเย็นมากๆเลย โอ้ย บรรยากาศช่วงหน้าหนาวมันก็ประมาณนี้แหละจ้ะ นี่คือบรรยากาศชนบท แบบบ้านนอกที่สุดของฝรั่งพี่น้องก็จะประมาณนี้ บ้านเฮาก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหยังไปเนาะจ้ะ บ้านพวกเพิ่นก็เลี้ยงม้าเลี้ยงแกะเลี้ยง อ่า โอ้ มีหลายอย่างเลี้ยงจ้ะ <laughs> มื้อนี้อะดาก็ตามเคย ยังมาเที่ยวบ่ทันได้กลับจ้ะ เดินเลาะริม ริมธารแม่น้ำภูเขา กินอากาศสดบริสุทธิ์ เพราะว่าบ้านไอดาอยู่ Paris หั้นมันบ่ได้บริสุทธิ์เด้จ้ะพี่น้อง น้ำจากภูไหลลงมาใสคักพี่น้อง ใสแล้วก็เย็นคักพี่น้อง <laughs> และแต่ว่าพี่น้อง อ่า บ่เห็นปลาจักโตคือสิบ่มีปลาเนาะจ้ะ แม่น้ำอยู่ แม่น้ำลำธารอยู่แถบตีนภูนี่ อาจจะไม่มีปลาเนาะ บ่อน้ำ บ่อน้ำนี่เฮากินได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์จากอันน่ะ จากภูลงมา เบิ่งตามแผนที่นี่โลดจ้ะพี่น้อง เพื่อนๆท่านใดอยากจะมาเที่ยวนะคะ ตามนี้เลยจ้า จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ มาเที่ยวน้ำตกเป็นยังไงบ้างคะพี่น้อง เพื่อนๆชอบบ่จ้า ถ้าชอบแล้วก็กด เอ่อ Subscribe กดติดตามไอดาในเด้อเป็นกำลังใจ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีจ้า